คุณอยากมีเงินใช้มากขึ้นไหม แค่คุณทำในสิ่งที่ไม่ได้เงิน แล้วเงินก็จะเพิ่มขึ้น เงินจะเข้ามาหาคุณแบบง่ายๆ โดยที่คุณไม่เหนื่อย และคุณจะโชคดีไปตลอดชีวิต อยากได้ไหม ถ้าอยากได้ตามผมมานะครับ คุณต้องทำสามสิ่งนะครับ สิ่งที่หนึ่งก็คือ คุณต้องรู้สึกตัว รู้สึกดีนะครับหลายคนบอกว่าอ้าวรู้สึกดีได้ไงแต่ฉันไม่มีเงินนี่นะครับนั่นคือการที่คุณกำลังยึดติดอยู่กับเงินนะครับ เมื่อไหร่คุณบอกตัวเองว่าฉันไม่มีเงิน อารมณ์ของคุณก็จะเริ่มแย่ก็คือคุณจะหงุดหงิดง่ายโมโหง่ายโกรธง่ายนะครับแล้วเงินก็จะหนีคุณไปนะครับคุณลองสังเกตตัวของคุณเองนะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดว่าคุณอารมณ์แย่นะครับคุณจะเจอสิ่งแย่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะครับลองสังเกตดูต่อไปสองนะครับคุณต้องอยู่ในโลกจินตนาการซึ่งโลกจินตนาการนั้นมีอยู่สองสองด้านด้วยกันก็คือด้านลบกับด้านบวกนะครับเอาด้านลบกันก่อนนะครับด้านลบนั้นคุณจะได้ยินคำคำว่าไอ้อย่ามาโลกสวยเลยไอ้อยู่ในโลกความเป็นจริงบ้างนะครับอย่ามาฝันหวานเนอะนะครับอย่ามาโกหกเลยว่าเงินนั่นหาง่ายนะครับเอออย่านู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเออฉันเป็นหนี้ฉันแย่ฉันไม่มีเงินใช้ฉันหดหู่นะครับนี่คือจินตนาการของเขาที่เขาบอกกับคุณนะครับซึ่งก่อนจะออกมาเป็นคำพูดของเขาเขาจินตนาการมาเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้านล้านครั้งแล้วนะครับแล้วก็มาบอกกับคุณนะครับสิ่งที่สำคัญที่เขาบอกนะครับทำให้คนรอบข้างนั้นพลอยแย่เกี่ยวกับการเงินตามไปด้วยนะครับทีนี้มาดูด้านบวกกันบ้างนะครับจะทำยังไงด้านบวกง่ายนิดเดียวนะครับคุณแค่บอกกับตัวเองว่าฉันมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือนะครับคุณต้องอยู่ในโลกจินตนาการของคุณอย่าออกมาเด็ดขาดนะครับอย่าออกมานะครับแล้วคุณจะเจอโอกาสดีๆในชีวิตเยอะแยะมากมายนะครับต่อไปสามนะครับ คุณ ต้อง รู้สึกดีอยู่ตลอดนะครับ อย่า ทำให้ตัวเองนั้นแย่ นะครับ เพราะการที่คุณอยู่ใน ความรู้สึกที่ดีๆอยู่ใน ความฝันของคุณนะครับเพราะความฝันของคุณก็คือความจริงของคุณ ที่คุณจะเจอนะครับ ผมครูอิริคสอนจิตให้คิดรวยติดตามผมได้จาก YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะครับมีคอร์สออนไลน์ให้เรียนให้คำปรึกษาใครต้องการที่จะ ปรึกษา เกี่ยวกับปัญหาชีวิตก็สามารถ แชทกันได้นะครับ คลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ